มีวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อจะยกระดับสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่สามของกรุงเทพมหานคร เชื่อมสนามบินดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิด้วยรถไฟความเร็วสูงทำให้ทั้งสามสนามบินนะคะสามารถรองรับผู้โดยสารรวมกันได้มากถึง สองร้อย ล้านคนต่อปี นอกจากนี้แล้วยังทำให้เกิดมหานครการบินภาคตะวันออกที่จะครอบคลุมการพัฒนาพื้นที่เมืองโดยรอบสนามบินในพื้นที่พัทยาไปจนถึงจังหวัดระยองค่ะ ซึ่งก็เป็นการสานต่อเจตนารมณ์การพัฒนา Eastern Seaboard ที่ต้องการให้เกิดเป็นเมืองท่าแล้วก็เมืองธุรกิจที่สำคัญของประเทศไทย โดยเข้าเชื่อมโยงเป็นส่วนขยายของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปทางตะวันออกนะคะ สามารถเชื่อมโยงกันได้สะดวกทั้งทางน้ำทางบกแล้วก็ทางอากาศ ทั้งนี้ก็เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการบินและประตูเศรษฐกิจสู่เอเชีย สำหรับพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินจะตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลพลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง และพื้นที่โดยรอบประมาณ หกพันห้าร้อย ไร่ ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ล่าสุดนะคะ การก่อสร้างอยู่ระหว่างการเตรียมส่งมอบหนังสืออนุมัติเข้าพื้นที่ให้กับเอกชนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีการจัดทำแผนแม่บทแล้วค่ะแล้วก็อยู่ระหว่างการทบทวนให้สอดคล้องกับจังหวะการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า และผลกระทบจากข้อพิพาทระหว่างรัสเซียกับยูเครน จากนั้นก็จะได้ลงรายละเอียดแบบของโครงการในส่วนต่างๆ โดยโครงการการก่อสร้างก็จะประกอบไปด้วยส่วนประกอบหลักๆนะคะ ได้แก่งานก่อสร้างทางวิ่งทางขับที่สอง และลานจอดอากาศยานเพื่อซ่อมบำรุงโดยกองทัพเรือคาดการณ์ว่าจะสามารถออกเอกสารประกวดราคางานก่อสร้างได้ช่วงประมาณเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะใช้เวลาก่อสร้างจนสามารถเปิดใช้งานได้ก็คือเป็นระยะเวลา สาม ปี ซึ่งก็จะมีการบริหารเวลาการก่อสร้างให้สอดคล้องกับภาพรวมของโครงการสนามบินอู่ตะเภา งานก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคเพื่อให้บริการภายในโครงการ จะประกอบไปด้วยระบบไฟฟ้าน้ำประปา ระบบบำบัดน้ำเสีย รวมถึงคลังน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน ปัจจุบันบริษัทคู่สัญญาที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้าพื้นที่ และดำเนินการก่อสร้าง และจัดเตรียมระบบงานได้คืบหน้าตามแผนงานค่ะ ถัดมาจะเป็นงานออกแบบอาคารผู้โดยสารหลังที่สามนะคะ ซึ่งถือเป็นองค์ประกอบหลักของโครงการ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการทบทวนและประเมินแบบตามแผนแม่บทให้มีความสอดคล้องกับแนวโน้มผู้โดยสารที่หดตัวลงจากสถานการณ์โลก งานอาคารคลังสินค้าสนามบิน ลานจอดอากาศยาน และพื้นที่เขตประกอบการค้าเสรี หรือว่า Free Trade Zone นะคะ อยู่ระหว่างการทบทวนแผนแม่บท จัดพื้นที่ใช้สอยสำหรับเขตประกอบการค้าเสรี ให้สอดรับกับปริมาณความต้องการที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ขอบคุณที่ติดตามรายการ อี อี ซี Focus นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปดีๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ